อืม คาจอมเลย อุ้ยอุ้ย โดดโดดโดด
สวัสดีครับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเช้า
วันเสาร์ที่สิบ
สิบ
ฝนตกเบิดคืนพี่น้องจ๋า
ตกเมื่อคืน พากันมาทอดแหกลับมายกยอ แต่ตอนนี้เราเอาแหมาลองเบิ่งก่อนหว่างน้ำน้ำโตนตรงนี้เนาะเพราะว่ามันยกยอบ่ได้
โตน แต่ตรงที่ว่ามื้อวานนี้วานท่านเอาโยมาแล้วจะเอาไปตั้งไว้แล้ว
หว่างต้นนี้ส่งเต้นให้หน่อย
มันเก็บไปเลยเนาะมื้อนี้เนาะบ่อนปลาเต้นฮะเนาะ นี่จ้ะ อืมน้ำล้น ปลามันจะมาเล่นน้ำ โดยธรรมชาติวะ เอามาลุ้นกันมื้อนี้
ที่เดียวดายเนี่ย
ขอให้ ขอให้มันมาเด้อ หาอยู่หากินแต่ละมื้อ ขอบคุณคำอวยพรจากพี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ะ
นี่ปลาโดด
สมพรปากพี่น้องจ้ะ บ่เป็นตาได้ก็ได้บ่เป็นตาหมานก็หมานหมู่บ่ได้บ่เคยสติ๊กได้ก็เพราะว่าได้คำอวยพรจากพี่น้องนี่เลยจ้ะหาอยู่หากินอย่างกับมันหมานเด้อบ่เคนสติ๊ก ขอบคุณหลายๆจ้า แถวนี้แหละบ่เคนเลยปลามักเล่น นั่นนั่นอู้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 บ่เคน อืมแห่ติดบ่ แห่ติดอันนี้ขอบปูนนี่จ้ะ โอ้ยโดดบุ้มบั้มบุ้มบั้มเข้าหรือออกบุ
คิดใหม่ด้วยนะ
อืม ลงบ่สนิท
เป็นยางเป็นยางขาดแล้ว
เอาให้ปลาเข้าก่อนเข้าเผาก่อนถ้าว่ามีก็ได้ น้องเห็นบอกปลาโดดบุ้มบั้มบุ้มบั้มเลย แห่ผัดข้างแบบนี้โอ้ยเสียดายเด้ หน้าปลาโอ้หน้าน้ำกับสีหาปลาเนาะจ้ะเฮ็ดบ้านสติ๊กยังบ่ออกจ้ะ อำเภอใกล้เคียงตรงไหนออกแม่นบอกบอกเคนสติ๊กในเด้อสิไปหานำ ยังจักโตเนาะ สองสามโต ได้อยู่ แห่มันบกสนิทเนาะ
ฮะ
แห่มันบกสนิท มันไปเกาะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวมันก็มา
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวมันก็มาบ่ตื่นดอก ไปจักโตสองสามโต
เอาตามพ่อแต่ตอนมันเต้นมันก็ตัวใหญ่กว่านี้
โอ้สี่โต ได้อยู่ได้อยู่
ไปอยู่ไปอยู่
อ่ะเดี๋ยวบอกเคนสิลงหวานฝั่งนี้เบิ่งบัดนี้เนาะบอกเคนเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา รอเลยจ้า น้ำบ่ได้ลึกเลยจากฝั่งนี้ กิ่งไม้บุบุ เมื่อวานเอาออกหลายเติบแต่กิ่งไม้ แต่มันอาจสิ มาใหม่ค่ะเด็ก เมื่อในน้ำแห้งแดงแดงจ้ะ ฝนลินเบิดคืนเลย โอ้ ได้หนึ่งตัว กับกิ่งไม้ อ่ะบาทละโตก็เอาตื่มกันจ้า
คำเรียกร้อง จัดไปเอายอมายกลองเบิ่ง จักสิเป็นอะไร
ฝนเบิดคืนแต่แถวบ้านเราบดาฝนบ่แห้งเนาะ
บ่แห้งบ่แห้ง
อยู่บ้านเฮาแห้งแห้ง ฝนตกบ่ทั่วฟ้า โอ้ โอเค ป้า มันพอดีคาไหม พี่น้องมึงนี่ไหม
มันอยู่ มันอยู่ข้างล่างมันอยู่มันอยู่ข้างล่างมันยังทันขึ้นมาสะดุ้งทับหัวมันก่อน
อือ เอาบอกพุ่นน่ะ
แบบนี้ครับ
ขาวจากภาคเลย อู้ <laughs> พุ่นน่ะ เอาเดี๋ยวสติ๊กซอยเบาเคนเก็บกระเบิ่งแบบนี้มันสิหล่นได้นี่เนาะ
มันหล่น
อ่ะเก็บปลาซอยเบาเคนก็จะเต็มกระดุ้งเลยผู้
ปัดแรกปัดแรก
ตื่นบ่บาทที่สอง โอ้มันตื่นอยู่เด้
ตึงตึง
มาเลาะหวานเหงต่อจ้ะยกโยหมานแต่บาทแรก บาทสองบาทสามมิดอิ่มสิบ
ดิ้นขึ้น
มันตื่นเดี๋ยวมันโบมาเลย
มันรุ่นเบิ่งนี่มีท่อนี้มันอย่างเนี้ย
โบมีกระย่ายท่อ
โอ้โห
มือในน้ำแห้งขึ้นเรื่อยๆ ปลามันก็สิมาเล่นน้ำ
ไกลพูดแบบ เงียบแค่
ท่อนี้หัน บ่นั่นปานใด
บ่ค่อยมีปานไหนนะ
อืมปลาบ่ค่อยเด่นแต่ก็หวานเบิ้ง เมื่อวานได้กระสูบน้อยสองสามตัวอยู่เด้ อันเด้ ได้อยู่นะ กระสูบใหญ่นะ
น้อยนะมือนี้นะ
อืม
มาดิ
ตัวนึงก็เอาตื่มกันจ้ะ
โอ้เป็นหลังพอดีเนาะ
ดี ตัวบักใหญ่เด้อ ไปเลาะหวานต่อจ้า ตรงที่ได้ปลาข้อเมื่อวาน วนเวียนอยู่รอบๆนี้เลยจ้ะ ยังอยู่ครึ่งนึงอยู่ทางบกเหก็ได้ ลงไปครึ่งนึง ตุ๊บตุ๊บตับตับเลยบะ มันติดพื้นแล้วปัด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 มันบ่ได้ขาดได้เนาะ
บอกจ้ะมันก็ ปรากฏ
หืม
ปรากฏ
อืม ได้ปรากฏตัวนึงอันดิ อ่าบาทละโตก็เอาตื่มกันขึ้นทางใดบัดนี้
เป็นไง
ตรงนี้ระวังหนามทั้งหัวเด้อหนามหมักเล็บแมว เมื่อวานนี้จะปลาข้อหรือปลาช่อนได้มุมนี้ เช้าสอง ช่วงสายช่วงเที่ยงตัวนึง
ปรากฏตัวนึง
เลยปรากฏตัวนึงอ่ะตัวนึงก็เอา
เกิด
ตื่มกันดิ ระวังเด้อ
ปลากระเยงแบบนี้มันไม่ปรากฏเนาะ
อ่ะดิ
ปลากระเยง ปลากระเยงกับเนี้ย
ไปไปบ่อนน้ำโตนต่อจ้ะ
อันตราย
วนเวียนไปแบบนี้แหละปลาจังแบบให้มันเข้ามาก่อนถ้ามันตื่นกันเนาะ
นี่
มารอบนี้บอกเคนลงไปหว่านข้างล่างแต่พ่อมันลงได้ อืม คาจอมเลย โอ้ยโอ้ย โดดโดดโดด ยังจักโต สามสี่โตโอ้หลายโตอยู่ ขึ้นมาบ่ ขึ้นแล้วแนวใส่
เราได้ใส่
เดี๋ยวจะเอาแนวใส่ให้บ่เคนกับปุ๊หลายโตอยู่จ้ะ จะลุกขึ้นมาปลดข้างบนจ้ะข้างล่างมันปลดปลาบ่ได้
นะ
ดู ตามฝูงเพิ่นได้นี่เนาะ
นี่ เต้นเด้ต้องเด้งต้องเต้ง
สองสี่ห้าโตหกโต โดดออกตะพึดตะพือ <laughs> ได้จากโตหก ห้าหกโต ลงไปหว่านแบบเก่าอยู่บ่
นี่ ง่ายดีลงไปง่ายเลย
ปลดปลาก่อนจ้ะคุณดู ได้อยู่นะ พากันลองมายกยอเบิ่งบ่อนนี่จ้ะ มันสิมีหรือบ่
ตื่น ตื่นเล่นน้ำหน่อยมัน
ปลาบ่ค่อยเล่นปานใดเนาะ
หนาวป่าว่าหนาว
<laughs> คนก็เริ่มหนาวแล้วแหละ
เริ่มหนาว
อ่ะลองยกเบิ่งจ้ะ บาทแรกรู้เรื่อง นั่น
ไม่มีอะไรเลย
ลองอีกจักบาท บ่โอเคกับเมื่อ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจ้ะบัดนี้ กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า
เอามือนี่
ได้ปิ้งนึ่งอยู่
ปิ้งหนึ่งดูได้อยู่ได้กินอยู่
ดี
มัน
ผักกระสูบ
มันประเดดปานใดเนาะมื้อนี้เนาะ
แมน
ถ้ามันเดดคือเมื่อวานนี่ปลาก็สิขึ้นหลายอยู่
สติ๊กสิปิ้งด้วยจ้ะแต่สิใช้เวลาปิ้งยังไม่ได้ก่อไฟเลยตอนนี้ บ่ปิ้งอ้างพี่น้องดอกแต่บอกเมนูไว้เลยว่าปิ้งนะพี่น้อง
โอ้ย ปิ้งกินตำบักหุ่ง
เบิ่งแต่ละตัวนะ มันไข่ ท้องอุรุอิเล่อยู่ ปิ้งบอกเคนเอ้ยเดี๋ยวดังไฟ
ปิ้งปิ้งปิ้ง
ปิ้งแต่ว่า จะบ่ได้เอ็ดอ้างพี่น้องดอกสิไป
ใช้เวลา
กินข้าวกินน้ำแล้วค่อยไปเลาะทางใดต่อค่อยว่ากันเนาะ
ครับผมเอาครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ให้ของกินแล้วมื้อนี้เช้านี้
ดังไฟดังไฟ